เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับเจนจัดให้เลยนะครับวันนี้ปล่อยรถสนุกสนานแล้วนะครับมีคลิปปล่อยรถมาให้ท่านลูกค้าที่อนาคตที่จะมาซื้อรถบ้านชลิตได้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าวันนี้มาซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับและมารับรถอะไรนะครับสวัสดีครับพี่บวรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้พี่บวรมารับรถอะไรครับ
เกียร์ครับเกียร์คาร์นิวัล LX ครับ
เกียร์ GRAND CARNIVAL ครับ ครับผมพี่บวรรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
อ๋อดู YouTube ครับ
ดู YouTube
ดู YouTube เป็นหลัก
ดูนานยังครับ
ครับปีหนึ่งครับปีหนึ่ง
ปีเสพติดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ครับว่างๆว่างๆนั่งดูนั่งดูก็ดูไปเรื่อยๆกลับไปดูไปเรื่อยๆครับมาชมรถ
อ๋อดูแต่ดูตลอดใช่ครับ คราวนี้ก็เข้ามาชมรถ นะครับ ครับรถสวยไหมครับ
สวยใช้ได้ครับสีสวยสีสวย
ครับผมครับผมแล้วก็ ซื้อสดจากไฟแนนซ์ครับ
ครับไฟแนนซ์ครับไฟแนนซ์สด
ยุ่งยากไหมฮะ
ก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ทำ
ผ่านง่ายมาก เซ็นแป๊บเดียวผ่านเลยใช่ไหมฮะ
เซ็นเร็วเกิน
เซ็นเร็วเกินเซ็นเร็วเกินนะครับแป๊บเดียวผ่านนะครับวันนี้ก็มารับรถจะชำระครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่บวรมากๆนะครับกับพี่สุด้วยนะครับที่ให้ทางรถบ้านคุณชวลิตได้รับใช้นะครับก็ขอให้พี่สุกับพี่บวรจงมีความสุขความเจริญนะครับปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
<laughs> ครับ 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 ครับผม
โชคดีมีชัยด้วยเถิด
ครับสาธุครับสาธุเช่นกันครับ
ครับผม ครับผม ครับผมท่านใดที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 นะครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์อยากได้รถ segment ไหนแบบไหนติดต่อมาครับเจนคนนี้ดูแลให้เป็นพิเศษครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ